สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา พันตุ่มครับเฮ็ดตุ่มใหม่อีกครับ นี่กำลังพันนี่สร้างไงเขามา ซอยเฮ็ด ซอยพันครับ สร้างออกแบบเฮ็ดโค้งตุ่มครับ เดี๋ยวเอาโค้งไปหายก่อนจะเข้า
นี่
ครับนี่แหละ สร้าง หวนเพิ่นออกแบบให้ครับ นี่เฮ็ดข้อเฮ็ดนี่อย่างดีเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง ในเบิ้งในชมกันเด้อครับ อันนี้จะเริ่มพันก่อนครับ
อ่ะนี่มุมนี่แหละ มัดให้อยู่เลยมัดให้อยู่เลย นี่เข็ม
หา หายเอาสอดไว้น้ำอันนี้หายไปเลยไหม หาไม่เห็น
ตัด ยึดบนไปหนานี่บ่บ่เดียวนี่มันนี้ จุดนี้กับมันนี้สามจุดพอ
เด้อพี่น้อง ตุ่มงวดนี้ สร้างงวนเขามาออกแบบให้ อย่างงามเลย เฮ็ดข้อเฮ็ดนี่คือ ของคือนี่แหละครับพี่น้อง
อ๋อลุกออกมาลุกออกมา ดึงไว้ดึงไว้ กดไว้อย่าให้มันไหลตาม พันไปมันได้สองรอบ ให้มันมืด
มันดึงไว้ผู้นี้
เดี๋ยว ดึงไว้ นะ
ผมแม่นพันรอบเดียวเด้อครับพี่น้องพันสองรอบเด้อนี่ผ้านี่ครับ
สองสั้น ขาสองสั้น
ผ้าสองสั้น
อ่ะ เดี๋ยวคอยให้
ยางหนาปืดเลยแหละครับพี่น้อง
เอามังมาแบบนี้
เอามาง่ายขึ้นวะ
นะมานี้ ปล่อยเลย มานี่มันสลับกับต้นใน
โอ้บ่เห็นถนนเลยนี่
นี่ เอาใส่มา
มันอยู่ผีบ่ไงงนต้นต้นไหน
เอา ยกออกไป เอามามัดแบบนี้นี่เล็บนี่ ลมลงลมลงลมลงมัดไปตั้งตั้งพุ่นไปนั่งฟังพุ่น มันสิดึงดึง เอามามัดดึงเอามือหนึ่งดึงไว้ บีบไว้ มันก็สอดนี่เข้าไปที่ แล้วก็ ต้องถูกไปก่อน
ครับนี่เพิ่นก็ตัด ใส่ตะแบงใส่ทึ่งๆครับ
หงายลงซื้อหงายขึ้น ต่อจะให้มันอยู่ซื่อกันเลย ให้มันสลับกันอยู่ อ่ะอีก สองจุด ตรงนี้ก็ใส่ขอบ มันก็สิหายมันห้อยต่อ ใส่ดอก อืม
อืม เป็นรูปตุ้มแล้วครับพี่น้อง
ส่วนคอกับส่วนปากแล้วก็คอ
อืม เหลือเหลือส่วนนี้ครับส่วนนี้สิได้สโลปลงไปนี่ก็เฮ็ดปากมานี่ครับ เจ๋วเลยครับพี่น้อง งามแฮง ติดต่อได้อยู่ครับ สร้างหวนสิเฮ็ดขายอยู่นี่ นี่สร้าง
ได้แล้วเนี่ย ว่า
มันมันเปลืองครับมันเปลือง น้ำอย่างเปลืองน้ำมันเป็น เขาม้วนสองรอบครับ รอบเดียวมันสิ ห่าง มันสิบางโพดครับนี่ก็เลยเปลี่ยนเป็นสองรอบ ครับนี่ก็เพื่อจะตัดแบบใส่
เป็นข้อ
ข้อมันครับ
เป็นคอเป็นคอ เอา เรามาห่อจังซี่มันก็มันจังสิแน่นนี่คันเฮา
อืม อืมเอา ตัวนี้เป็นตัวอย่างก่อนครับพี่น้อง
เฮ็ดแบบ เราไปตัดตะข่ายอีกเทื่อนึง
แปะใส่กับตะข่ายตัด
ไปล็อกเส้นนะ
ไอ้ชุดสีขาวหน่อยไหม
นะได้ นี่ก็ใส่ขอบมัน มันต้องใส่ขอบอีกทีหนึ่งนะก็ ก็ตึงเป๊ะ เก็บขอบงามเนาะ
อืมแล้ว แล้วข้อสั้นล่างครับยัง
ยังปาก
สั้นนี่ยังปากมันครับพี่น้อง แจ๋วแล้วครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้เฮ็ดขอบครับหันเฮ็ดขอบก่อนสิดูดีกว่านี้อยู่ ชมจนฮอดมองเฮ็ด คุ้มเฮ็ดง่าใส่ฝุ่นแหละครับ แต่ว่าสุดท้ายยาวเลยครับ คลิปมันสียาวโพดครับพี่น้อง เลยเอาสั้นๆ ไป เป็นขั้นตอนเป็น นี่ไป ยากน้ำตาบ่เห็นหุงดี เพิ่นม้วนอีกลังหนึ่งครับลังที่สามครับ ครับ นี่ก็เฮ็ดคุ้มมันแล้วล่ะครับพี่น้อง คุ้มครับ นี่ครับ ง่าแล้วล่ะครับ เจาะแล้วล่ะ ใส่คุ้มกันครับพี่น้อง นี่ก็เอาตัวนี้มาเฮ็ดก่อน เฮ็ดง่าเฮ็ดนี่ใส่ จะให้ พี่น้องได้เบิ่งถึงสามหลังเนี่ยครับ ให้มันแล้วก่อนแล้วใส่ง่านอกหมดสุโตสิให้พี่น้องเบิ่ง ถึงสามหลังเลยครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็ สานง่าแล้วเมื่อแล้วครับพี่น้อง ถึงสามหลังครับ นี่ สามหลังครับพี่น้อง ครับ วันนี้ก็แล้วหมดสุหลังแล้วครับ ตุ่ม ปลากดปลาขะแยงครับ นี่ก็แล้วสมบูรณ์แบบแล้วครับพี่น้อง ท่านผู้ชม ทุกๆคน เอฟ ซี ของป๋าเงาเด้อ ชม แล้วเมื่อล่ะครับ งามอยู่ครับง่าก็ ใส่ได้ทั้งหมดสุหลังเลยครับ สายหลีดครับนี่จะสายหลีดทั้งสามหลังเลยครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋านำในเด้อครับ อืม จะไหนซอยเบิงซอยแง่ง กดไลค์กดแชร์ ให้ป๋านำแน่ อืม เดี๋ยวจะให้ชมเบิงใกล้ๆครับ ครับนี่แหละนี่ นี่ เบิ่งจะปองง่าก่อนครับพี่น้อง รูปพันธ์ตุ่มก็ ทั้งที่เคยเห็นให้เห็นแล้วครับนี่ งามอยู่ครับ แล้วแหละครับอ๋อ นี่ก็ขอลาพี่น้อง เพียงแค่นี้เด้อครับ กดไลค์กดแชร์ ยกโป้ กดติดตามให้ ต้นๆแน่ ครับ นี่นี่แค่นี้แหละครับพี่น้อง ขอให้พี่น้อง อยู่เย็นเป็นสุขความเจริญ ก้าวหน้าหากิน หาเงินหาทอง ขอขอให้ดังใจปรารถนาของพี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับ